รินเดเระจัง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ rindere chan กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Crown of Hero นะคะ เป็นเกมมือถือสไตล์อนิเมะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมมือถือการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ เกมนี้เป็นเกมใหม่ล่าสุดนะคะ เพิ่งจะเปิดตัวเลย ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้กับพี่ลินนะคะ ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ พี่ลินจะแปะลิงก์ไว้ให้เล่นได้ทั้งใน iOS และ Android เลยอ่าตอนนี้พี่ลินอยู่เซิร์ฟ ที สอง Cloud นะคะ เป็นเซิร์ฟใหม่เนาะก็เดี๋ยวเราจะเข้าเกมไปเลยค่ะ
ข้าจะนำทหารเทพทั้งแผ่นดิน
โอ้โห ตอนนี้นะคะก็มีตัวละครที่เราเล่นนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ มาดูผู้ชายกันก่อนนะคะ เพลงดาบกำเนิดโลกเรียบเป็นหน้ากลอง เมื่อตกอยู่ในอันตรายมีแรงฮึดขึ้นมา ต่อสู้ระยะใกล้ แอคแท็กกายภาพ โอ้โห ดูดาบสิคะ โอ้อย่างเท่เลยอะ วู้โอเค เดี๋ยวต่อไปไปดูผู้หญิงกันเลยค่ะ
ความอัศจรรย์ของจิตอาวุธข้าจะไขปริศนาเอง
มีความมุ้งมิ้งนะคะน่ารักสีชมพูชมพู สืบทอดจิตทวนโบราณ มัจฉาจมห่านปาร่วง ถึงตกอยู่ในภัยคับขัน แต่ก็ยังมีความงามสยบแผ่นดิน ต่อสู้ระยะไกลนะคะ ดูปืนซะก่อน ปุ้งปุ้งปุ้งโอเค เดี๋ยวพี่ลินจะเล่นตัวผู้หญิงแล้วกันนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ ตัวละครน่ารักมุ้งมิ้งมาก สไตล์การ์ตูนเลย อันนี้ก็สุ่มชื่อได้นะคะ แต่ว่าไม่เอาอะเราจะเอ่อใส่ชื่อของเรานะคะ ใส่ลินลดาแล้วกัน <laughs> ได้ไหม ชื่อลินลดานะคะ เข้าเกมเลย พศสองพันห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม โอ้โห มาแล้ว โอ้ย ท่านหลวงปู่ ข้าเป็นคนช่วยเจ้าไว้ monster อย่าคิดจะทำให้พวกเขาอีก โอ้ยอย่า พลังนินจาปู โอ้โห มีสายตะบองด้วย โอ้โห เป็นยังไงล่ะเจ้า monster โอ้ยค่ะ ข้าไม่ยอมแพ้หรอก ตอนนี้พวกเรารวมร่างเป็น เป็น monster วัวแล้ว
ตาดูจิตนักรบที่ปลุกตื่นให้ดี
แน่
ว่ามันมีพลังแข็งแกร่งแค่ไหน
มีเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยนะคะ อ๋อ ผู้ชายคนนี้ชื่อกระบองทอง บุชดา ดูจิตที่ปลุกตื่นให้ดี อ่ะ รู้สึกเมื่อกี้เขาจะพูดไปแล้วเนาะ ผู้ช่วยคนเก่งปรากฏแล้ว รีบปล่อย skill ฆ่า monster เร็ว โอเคค่ะเดี๋ยวเราใช้
มา
skill กันเลย โอ้ แต่ละคน อุ๊ย สวยจัง <laughs> เซ็กซี่จังเลยค่ะ พี่ลินชอบนะ สาวๆเซ็กซี่เนี่ย ไหนหนุ่มๆก็ชอบรู้นะ พวกภาพจักรวาลฆ่า monster ต่างดาว พาบุตรชะตาที่สลบไปกลับไปเมืองเทพ
เขี้ยวสวรรค์ เด็กที่ข้าช่วยกลับมานั่น เป็นความหวังของมนุษย์
โอเคนี่เป็นเราเองนะคะลินลดา
ทหารรับจ้างเมืองเทพ ดูท่าก่อนหน้านี้ยอดฝีมือที่ช่วยพวกเราก็คือคนของเมืองเทพ
อืมนึกไม่ถึงว่าจะถูกยอดฝีมือเมืองเทพช่วยไว้
ข้าจำได้ว่าตอน
ท่านปู่ช่วยไว้นั่นเอง
ใช่แล้ว ท่านปู่ชะตาที่
นี่เขี้ยวสวรรค์นะคะ
จักรวาลทำนายเอาไว้
อืม
ในอนาคตจะนำจิตนักรบทั้งหมดกวาดล้างสัตว์ประหลาดทั้ง
เซ็กซี่มากเลยอ่ะเกมมีเนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ยชอบมากเลยนะ เราจะได้แบบเพลิดเพลินนะคะ กับการฟังเนื้อเรื่องเนาะ ไม่ต้องอ่านก็ได้ เขาแบบมีเสียงพากย์
พวกเจ้าไม่ได้หาคนผิดตัวนะ
ภาษาไทยให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ดูยังไงข้าก็เป็นแค่คนธรรมดาเท่านั้นน่ะ แม้แต่จิตอาวุธก็ไม่ได้ปลุกตื่นขึ้น
มาดูผู้หญิงเขาคุยกัน แล้วนี่ก็แบบส่ายหัว ส่ายหัว <laughs> หนักปืนนะคะ <laughs> โอเค <laughs> สาวน้อยลึกลับงั้นเหรอ
ยังดีที่เจ้ารู้ตัว ด้วยท่าทางปวกเปียกของเจ้าอย่างนี้
โอ้โห มีผู้หญิงเยอะจังเลยแฮะ
แบกรับฉายาบุตรชะตา
เอาล่ะลินลดารับไหวหรือไม่
รับไหวหรือไม่ อาศัยฝีมือ
อาศัยฝีมือ
ถึงข้าไม่ได้ปลุกตื่น
ถ้าข้าไม่ได้ปลุกตื่นก็จัดการเจ้าได้แน่นอน
ก็จัดการเจ้าได้แน่นอน
เฮ้ย เราต้องไฟกันใช่ไหม เรียบร้อยค่ะ เราต้องไฟกับสาวน้อยลึกลับ อ้าว
ระบำดาบอสูร
ตอนนี้เรายังไม่ปลดล็อก skill เลยนะคะ ต้องรอ up level ไปเรื่อยๆ โอ้โห เขี้ยวสวรรค์ เขี้ยวสวรรค์โคตรเก่งเลย
ถึงยังไม่ได้ปลุกตื่นแต่หมอนี่มีทักษะการต่อสู้ที่เลิศ
<laughs> เรายังไม่ทันทำอะไรเลยนะเมื่อกี้
ข้าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยพวกเรายังไม่รู้แพ้รู้
รู้แพ้ชนะเลยอะ
อย่าเพิ่งหนีสิ
ชนะเลยนะ ลินลดายังไม่ได้แบบต่อสู้เลยอ่ะ เออนั่นสิ
นายท่านอย่าตามเลย นางไม่ได้คิดร้าย
นายท่านอย่าไล่ตามเลย
จริงสิเพื่อนของท่านอยู่ในเมืองเทพ
แหม งั้นข้าไม่ไล่ตามก็ได้
ข้าจะไปดูเขาไหม
เป็นเพราะว่าเจ้าขอไว้หรอกนะ อืมเขี้ยวสวรรค์นะคะเขาคือผู้ชี้นำเมืองเทพของเรานั่นเอง
ชื่อเขี้ยวสวรรค์ แต่ท่านเรียกข้าว่าหยาหยาก็ได้
โอเคค่ะ ก็ อ้าว นี่ ใครบอกยังไม่รู้ผลชนะขาดแล้ว เลเวลสองแล้วนะ วู้ โอเค up level ล่ะ โอเค เราจะต้องผ่าน dungeon นะคะ แต่ละด่านเนาะ เราก็จะได้รับรางวัลนะคะ อย่างที่เขี้ยวสวรรค์บอกไว้เลยนะคะสี่ยังไม่เปิดกล่องเลย เปิดดูก่อนนะคะ ได้รับรางวัลหีบสมบัติ โอเค รับของรางวัลเลยนะคะ ยินดีด้วยจ้า
ตอนนี้โปรดทำตามซิวซิว ลงทัพฮีโร่คนแรกเถอะ
โอเค เขาให้เราเข้าไปนะคะ น่าจะ อ่า ใส่ คือเหมือนกับว่า อ่า เพิ่มทัพนะคะ ประมาณนั้น โอเค ทำตามที่เขาบอกเลยเนาะ อ่า เพิ่มเขี้ยวสวรรค์นะคะ
ข้ายินดีสละทิ้งทุกสิ่ง ไปสุดขอบฟ้า
โอเค เรียบร้อย
เจ้า
ต่อไปนะคะ เราไปที่เป้าหมายที่สองของเรากันเลย ดวลศึกเลยค่ะ สู้กับยายหัวเขียวมีปีกนะคะ เป็นยังไงไม่รู้อะ แต่รู้แค่ว่าอยากจะดวล เอาล่ะ เริ่มต่อสู้เลย ไปค่ะ ปุ้ง นี่ไงเรายิงแล้ว <laughs> ยิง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 อีก อุ้ย อ้าย เดี๋ยวสิ เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราไม่มี skill ไง ก็ปล่อยให้ยิงไปนะคะ
ระบำดาบอสูร
โอ้โห เขี้ยวสวรรค์จัดการอีกแล้วอ่ะ แหม เรามีทีมดีนี่เอง เก็บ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  ได้หีบสมบัติมาด้วย ชนะขาดอีกแล้ว โอ้ย up level ง่ายมากๆเลยเนี่ย เพิ่งเล่นแป๊บเดียวเลเวลสามแล้วนะคะ ดีเวอร์ โอเค เปิดฟังก์ชันใหม่ด้วย สำเร็จ quest แล้วนะคะวู้ตอนนี้มีใครเล่นอยู่บ้างเนี่ย เราก็สามารถมาเล่นกับผู้เล่นคนอื่นๆได้นะคะ นี่ไงเขาจะมี quest ให้เราทำด้วย เงายังเดินไม่ได้หรอ ดูเหมือนว่าต้องทำ quest ก่อนนะคะ ให้เราหากระบี่เทพนะคะ แล้วก็พูดคุยกับเขา นี่กระบี่เทพอยู่ข้างหน้านี่เองหุยหล่อจัง
เจอเซียนฆ่าเซียน พบเทพฆ่าเทพ
ว้าว นึกไม่ถึงเลยว่าข้าจะสลบไปแป๊บหนึ่ง เจ้าก็ได้รับพลังร้ายกาจขนาดนี้แล้ว โอเค คุยกับกระบี่เทพนะคะ สำเร็จ quest ค่ะ อันนี้มอเหรอ เข้าไปดูนิดนึง
ท่านต้องไปมอจ้างรับจ้างฮีโร่ใหม่นะ
อื ม
ไปจ้างขั้นเทพก่อนเถอะ
ให้ไปจ้างขั้นเทพเหรอ ซื้อสิบครั้งจะได้ฮีโร่สีม่วงหรือสีส้มแน่นอน โอ้ ฟรีด้วยนะคะ มีใครบ้างเนี่ย มีจอกเทพ กันเจียง บุรสมะ กระบี่แก้แค้น โอ้ย นางคนนี้แซ่บเวอร์ กระบี่อิงฟ้า ทวนอมตะ โอ้ เทพเวอร์ จะได้ตัวไหนอะ <laughs> ม่อเหย โอ้ มีม่อเหยด้วย โอเค ฟรีเลยนะคะ ดูซิจะได้คนไหน แหม เกมนี้จะต้องดูดเงินเราอีกแน่นอนอ้าว
นายท่าน หนูไม่ไหวแล้วล่ะ
ได้ยายป้ายอัคนีที่เราไปสู้มานี้นะ โหยายหัวเขียวนี่เอง โอเค กลับไปนะคะ อ่า สำเร็จ quest แล้ว ต่อไปเขาให้เราทำอะไรต่อ โอเค เข้าไปที่
ฮีโร่ที่ลงทัพเมืองเดียวกัน
เอ่อ
จะกระตุ้น skill เมืองแกร่งมาก
เพิ่มนะคะเมื่อกี้ไงยายหัวเขียวได้มาละ โอเค ไม่เป็นไร
นายท่าน หนูไม่ไหวแล้วล่ะ
ถือว่าน่ารักนะคะตะมุตะมิ สำเร็จ quest แล้ว เยี่ยมเลย ง่ายมากๆเลยนะเนี่ย ต่อไปให้ไป เอ่อ ที่เมืองเทพนะคะ เพื่อผ่านด่านหนึ่งถึงสาม โอเค นี่เป้าหมายนะคะที่สามนั่นแหละ ดวลศึกนั่นเองค่ะ เอาล่ะ เราจะสู้กับใคร เมื่อกี้แอบเห็น ผู้ชายหัวขาวใช่ไหมล่ะ ครั้งนี้เรามาสามนะจ๊ะ โอ้ย สู้กับเยผู้หญิง นี่ โอ้โห ทีมเราเก่งนะคะ โอ้ย บังอาจเข้ามาตีฉันเหรอเนี่ย พวกเราจัดการมัน สามสาวต้องชนะ สามหนุ่มให้ได้
รีบกระตุ้นกระบี่เทพอสูร skill เมือง
นี่ ได้สัญลักษณ์ skill เขตกระตุ้นแล้วนะคะ อะไรสักอย่าง
กระบี่เทพอสูร
อู้ skill เขต สวยเวอร์ โอ้โห damage รวมนะคะเท่าไหร่เนี่ย พันกว่า ทีเดียวจอดเลยอะ โอ้ เลเวลสี่แล้ว เยี่ยมเลย ดีจัง ดีจัง เล่นเพลินเลยนะคะ แบบนี้เนี่ย เล่นได้เรื่อยๆทั้งวันเลย เอาล่ะ กลับไปนะคะ
ข้ายินดีสละทิ้งทุกๆสิ่ง ไปสุดขอบฟ้ากับเจ้า
ต่อไป up level เหรอ โอเค ใช้ทั้งหมด สิบ ครั้งเลยนะคะ วู้ นี่ กลับไป เราก็ไปที่เป้าหมาย quest สี่กันต่อเลย ยายปีศาจนะคะ คนนี้นี่เอง มาดวลศึกกันเลย
ให้การบรรเลงศึกยิ่งคุ้มค่าขึ้นกว่านี้
เริ่มต่อสู้ค่ะ เอาล่ะ เขามาตั้งสี่คน เรามาสาม เราก็ไม่กลัว เฮ้ย เรามีกันเจียงกับม่อเหย่มาช่วยเหรอเนี่ย อันนี้คูณสองนะคะ อู้ สุดยอด นี่ เออ พวกเราจะตายกันแล้วนะเนี่ย โห หล่อเวอร์ แอบชอบผู้ชาย งานดีนะคะ เพิ่งเรียนชอบ ก็เคยหลงรัก อ่า ตัวการ์ตูนผู้ชายมาแล้วเนาะ แหม นี่ก็มาหลงรักในเกมต่อ <laughs> เยี่ยมเลยค่ะ ชนะขาดอีกแล้วนะคะ วู้
ก็จะได้รับหีบสมบัติดาว
เย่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 ได้หีบสมบัติดาวด้วย อุ้ยได้เพชรมาแล้ว เอาไปเปิด เอาไปเปิด ยินดีด้วยนะคะ ได้ทั้งยาพลังแรง ยาพัฒนา แล้วก็เพชรคูณสิบเลย เขาให้เราไป โอเคลินลดานะคะ
เอง
พัฒนา เหมือน up level อะไรพวกนี้เนาะ พัฒนาสำเร็จนะคะ นี่ก็จะเพิ่มค่า เอช พี นะคะ Attack อะไรพวกนี้เนาะ เยี่ยมยอดเลย โอเค กลับไป กลับไป
นี่คือด่านแสดงฮีโร่ skill เมืองละ
ให้ไปเป้าหมายต่อเหรอ เขาบอกว่านะคะ ด่านนี้จะมีกระบี่เทพสุดหล่อ โชว์ skill เขตล่ะ เอาล่ะ ไปเอ่อต่อสู้นะคะ กับกระบองทอง เอาสิ อู้ มี cutscene ด้วยนะคะ
หยาหยา ตอนเนี้ย
หยาหยาตอนนี้จะพาข้าไปที่ไหน
จะพาข้าไปที่ไหนอีก
ก็จะพาไปหาผู้อะค่ะอ๋อ
เมืองแรกของพวกเรา
หยาหยาจะพา
เทพสงครามแห่งกระบองทอง
ไปพบกับเจ้าเมือง อ่ะเหรอ
เจ้าเด็กนี่
อันนี้เป็นเจ้าเมืองเหรอ นึกว่าต้องมาดวลกัน
ได้ยินเสียงเจื้อยแจ้วมาแต่ไกล
<laughs> เจ้าเด็กนี่ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย
ท่านอย่าล้ออย่าหยาสิ
ไม่ทราบว่าจะทดสอบจิตอาวุธยังไงเหรอ
<laughs> โอเค อืมเป็นการทดสอบเหรอ
แค่โจมตีใส่ข้าสุดแรงก็พอแล้ว
แค่ต่อสู้เต็มกำลังก็พอนะคะ
อาจารย์ กับน้องเต้าม่วงทองใช้
โอ้ย
skill มืออรหันต์สยบมังกรคอยชี้แนะอยู่ข้างๆเถอะ
มีหนุ่มเมามาด้วยนะคะมีหนุ่มหมัดเมามาด้วย ดูดิ ดูดิ โอ้ แล้วก็มีเอ่อผู้ชายหัวขาวนะคะ ถือดาบนะคะ
งั้นก็ เริ่มเลย
โอเค เขาบอกให้เราเริ่มเลย โอ้โห นี่ปะทะกับหนุ่มตะบองคนเดียวเหรอเนี่ย skill ทั่วไปนะคะ อ้าว อ่านไม่ทันรู้แต่ว่าเขายิงแหลกอะไรสักอย่างอะเมื่อกี้ นี่เรามีน้ำเต้าม่วงทองนะ โอ้โห ตายแล้ว
อรหันต์สยบมังกร
โอ้โห อรหันต์สยบมังกร เหมือนได้ดูการ์ตูนเรื่องนึงเลยอะ เออ ฟินเนาะ โอเค ติด critical ด้วย สุดยอด
ไม่เลวไม่เลว เป็นจิตอาวุธที่บริสุทธิ์อย่าง
กระบองทองก็รับข้าเป็นศิษย์ด้วยดีมะ
ในเมื่อท่านรับเทพสังหารเป็นศิษย์ก็รับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะ
อาจารย์เจ้าเป็นคนอื่น
วู้
ข้าไม่กล้าที่จะแย่งกับเขา
อ้าวเรามีอาจารย์แล้วเหรอ
แต่ว่า
แต่ว่าอาจารย์ของเจ้าไว้วานข้า
เนี่ย โอ้โห สวยเวอร์นะคะสายเวทใช่ไหมเนี่ย
ขอให้เจ้าเข้าไปฝึกฝนในบาร์เหล้าของข้าได้
วิ่งมาแล้วนะคะ
ในบาร์เหล้าของข้า
อ
มีห้องฝึกฝนเฉพาะ
ืม
ไม่เพียงยังจะได้รับยาอัพคุณภาพล้ำค่านึกไม่ถึงว่าบาร์เหล้าจะมีฟังก์ชันอย่างนี้
โอ้ เราควรต้องไปบาร์เหล้านะเนี่ย <laughs> พูดซะขนาดนี้ โอเค เลเวลหก อ่ะ ต่อไปนะคะ ไป อ๋อ เปิดฟังก์ชันบาร์เหล้าที่อาเจ๊คนเมื่อกี้พูดนั่นเอง โอเค ตอนนี้กลับเมืองก่อนไป นี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเข้ามาฝึกฝนกันเลย ก็ใช้ยาฝึกฝนนะคะ มีอยู่เนาะ ก็สามารถฝึกฝนได้เลยนะคะ เหมือนกำลังทำท่าอะไรสักอย่าง โอเค กลับเมืองนะคะ โอ้ อ่ะ อ่ะ ไปหาผู้รอดชีวิตแป๊บ เป้าหมายต่อไปนะคะ หุย เหมือนเราอยู่บนโลกโลกหนึ่งเลยอะ เออ โลกที่ไหนวะ โอเค ดวลศึกนะคะ โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อลังการล้านแปด ว้าย อย่าอย่า เมืองเทพใหญ่จังเลย เล่าประวัติเมืองเทพให้ข้าฟังหน่อยสิ อ้าว เสียงหายไปไหนแล้ว อืม <laughs> อย่าอย่า อย่าอย่า หลอดลมเป็นอะไร เสียงหายอ่ะ อืม ตอนนี้เรามาถึงที่เมืองเทพ โอเค มา เริ่มต่อสู้กันเลยนะคะ นี่ เอาล่ะ เราก็ต้องแบบพึ่งทีมของเราหน่อยละ นะคะ เพราะว่าเรายังต้องรอให้เลเวลยี่สิบก่อนถึงจะใช้ skill ได้ นี่ ใช้อันนี้เลย
อดีตเทพอสูร
skill รวมนะคะ โอ้โห เออ เออ มีร้องกันแหละงานเนี้ย <laughs> เย้ เวลเจ็ดแล้ว
ตอนนี้ท่านต้องการสวมอุปกรณ์แล้ว
โอเค ต่อไปเข้าไปสวมอุปกรณ์นะคะ นี่เรามีดาบทองอะไรเนี่ย
ความอัศจรรย์ของจิตอาวุธข้าจะไขปริศนาเอง
สุดยอด เจ๋งเวอร์ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ยังต้องอัปเกรดอุปกรณ์นะ
อัปเกรดเลยนะคะ นี่เรียบร้อย กลับไป ดูสิคะ น่ารักจังเลย ซูมได้แบบสุดยอดเลยนะคะ นี่อยากเห็นหน้าตัวเอง น่ารักเวอร์ ทำอะไร โอ้ หันซ้าย หันขวา โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันต่อ อืม ข้างง่วงนอนน่ะ โห ตอนนี้กี่ยามแล้วล่ะ เดี๋ยวจิ เมื่อกี้ได้เพชรมาอยากไปเปิดอ่ะ มาค่ะ จังทั้งหมดสิบครั้งเลยนะคะ ดูสิ ได้ตัวไหนมา โห โอ้
เป็นคนหรือผี
เฮ้ย ได้อาเจคนนี้มาแล้วนะคะ
ไม่ผี
กระจกส่องปีศาจ โอ้ คุณภาพ หกสิบห้า สุดยอดเลย โอ้ ได้ตัวไหนมาอีกบ้างเนี่ย โอ้ กาหลอมปีศาจ ดาบหยก พิษห่างไหม ไม้เท้าบูชา กระจกส่องปีศาจนะคะ
จันของจิตอาวุธข้าจะไขปริศนาเอง
เอาละค่ะ กระบวนทัพนะคะ อันนี้ยังล็อกอยู่เนาะ ต้องเลเวลสิบเอ็ดนะคะ สิบแปด ยี่สิบห้าก่อน แต่เดี๋ยวเอาเยหัวเขียวออกไปก่อนสิ
นายท่าน หนูไม่ไหวแล้วล่ะ
จะเอาคนอื่นมาแทนเนี่ย เปลี่ยนขุนพลนะคะ โอเค ใครดีเอ่ย
กินขาตอน
น่ารักเวอร์ โอ้ สวยนะคะ เดี๋ยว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 ดูคนอื่นนะคะ
อยากลองรู้สึกเมาฝันมรณะไหม
กาหลอมปีศาจละโอ้โห อึมมากเลย อาเจชอบจัง
ข้าคอยฟังคำสั่งของท่าน
ขอดูผู้หญิงคนอื่นๆอีกนะคะ โอ้ สาวผมแดงนะคะ ดูมีพิษสงดี แล้วก็ผู้หญิงดาบหยกเมื่อกี้
อย่าขยับ
ดูหรือยังโอ้ยสวยอ่ะ
เจ้ากำลังทำอะไร
ชอบ นี่เขาก็จะมีสายบอกนะคะ อันนี้สายมารเนี่ย
ข้ายินดีสละทิ้งทุกสิ่ง
อันนี้จิตนะคะส่วนลินลดานะคะ
ความอัศจรรย์ของจิตอาวุธข้าจะไขปริศนาเอง
จิต จิตเหมือนกันนะสีม่วง
อย่าขยับ
นี่
เจ้ากำลังทำอะไร
สายมารนะคะ ดาบ อุ้ยสวยอ่ะ ชอบจัง เราดูกระจกส่องปีศาจหรือยัง
เป็นคนหรือผี
เป็นสายจิตนะคะ
ไม่ผี
อ๋อ ยายอาเจคนนี้นี่เอง
ไม่สิ
เป็นคนหรือผีล่ะ ไม่เอาเราไม่เอาจิตเหมือนกันหมดอ่ะ เอาเป็นยายหัวขาวดาบหยกนะคะพี่ลินชอบ
อย่าขยับ เจ้ากำลังทำอะไร
เดี๋ยวขยับเจ้ากำลังทำอะไร เฮ้ๆไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อเลย นี่ ไปที่ เอาล่ะ โอ้โห สู้กับผู้ชายหัวขาวซะด้วย มาแล้ว นี่แน่ นี่ โอ้ย โอ้ย บังอาจต่อยหน้าผู้หญิงเหรอ สามต่อสาม
ระบำดาบอสูร
เอาล่ะ ระบำดาบอสูร ดาบหยกจากหยกใช้ท่าไม้ตายบ้างจิ
มัจฉาจงวารีปักสีกับนภา
โอ้โห มัจฉาวาพี่ สุดยอด เรียบร้อยนะคะ ชนะขาด เย่เลเวลแปดแล้ว เดี๋ยวเรากลับเมืองกันก่อนดีกว่าแป๊บหนึ่ง วู้อุ๊ย ตอนนี้เราผ่านบทที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บทที่สอง ก็เล่นเพลินๆเลยนะเนี่ย ไปถึงบทที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห บทที่สี่เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ลิงก็ต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ อยากจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเล่นสนุกมากๆเลยนะคะ เล่นเพลินมากด้วย แนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นกัน อุ๊ย ผู้ชายเดินมาใกล้ฉันทำไม อ๋อ เขาจะเพิ่มเพื่อนเราหรือเปล่า นั่นสิ โอเค เพิ่มเพื่อนไปแล้วกัน อ้าว กลายเป็นเราแบบ เพิ่มผู้ชายแทน ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมแอดเพื่อนพี่ลินมานะคะ ก็ชื่อลินลดานะคะ หรือว่า ไอ ดี ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวพี่ลินต้องขอตัวไปเล่นต่อละ อยากจะเวล ยี่สิบ ไวๆนะคะ เล่นเพลินๆแบบนี้เนี่ย ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ เล่นเป็นเกมมือถือนะ เล่นได้ทั้งใน iOS และ Android เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย มาแล้ว สติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ รินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์